วันนี้พี่ไหมจะสอนจับคอร์ดกีตาร์นะครับสองคอร์ดนะครับ คอร์ด C นี่แจมกับคอร์ดนี้ A minor นี่จะพอดีนะ สำหรับมือใหม่นะครับ คอร์ด C เนี่ยจะกำแบบนี้นะครับ อันนี้ช่องที่หนึ่งนะช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่ นี่คอร์ด C นี่จะ นิ้วชี้นี่จะอยู่สายสอง สายนี้เรานับมาจากสายหลุม ข้างล่างเนี่ยข้างล่างคือสายหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไล่ขึ้นมา สายบนสุดก็คือสายหก คือนิ้วชี้คอร์ด C นิ้วชี้จะกดสายสอง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งนะฮะให้นับมาจากนี้สอง นี่ช่องที่หนึ่ง ทีนี้ส่วนนิ้วกลางจะอยู่สาย สายนี้ ตามที่เห็นเนี่ยอยู่สายสี่ นิ้วนางอยู่สายห้า ที่เหลือปล่อยเลยไม่ต้องกด นิ้วนางอยู่สายห้านะช่องที่สาม ช่องที่สาม นับมาหนึ่งสองสามนิ้วกลางอยู่สายช่องที่สอง วิธีกดนี่ก็คือว่า ตั้งนิ้วนะตั้งนิ้วให้ตรงๆ ดีดลง ดีดลงจากสายหกเลย เราเรา มือใหม่นี่อาจจะเสียงเสียงออกมาไม่ชัดเจนนะต้องกดอีกนานอ่ะต้องฝึกกดกำไปอีกนาน แรกๆมันก็อาจจะ ยังไม่ออกหรอกครับเราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือคอร์ด C นะ วิธีดีดก็คือดีดดีดลงเลยหนึ่ง สอง สามสี่ให้เรานับแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ ทีนี้ถึงสี่แล้วเราก็จะเปลี่ยนคอร์ดมาคอร์ด A คอร์ด A เนี่ยเราก็เรากำคอร์ด C อยู่เงี้ยเห็นไหม เราก็แค่ย้ายย้ายนิ้วนางเนี่ยลงมา ดึงลันมันลงมาลันมันลงมาสายที่ สายที่สามเนี่ยหนึ่งสองสามสายที่สาม แล้วมากดสายที่สาม นิ้วชี้เนี่ยไม่ต้องยกนะกับนิ้วกลางไม่ต้องยก แล้วก็นับหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เห็นไหม ถึงสี่เราก็เปลี่ยนสมมติว่าเรากำคอร์ด A อยู่ หนึ่งสอง สาม สี่นับสี่แล้วก็เอานิ้วนางนิ้วนางขึ้นมา สี่ นะ นิ้วนางขึ้นมาคอร์ด G แล้วก็นับหนึ่งหนึ่งสองสามเอานิ้วนางลงไปสี่นะแล้วก็ฝึกไปด้วยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะฮะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ทีนี้เราเราก็ดีดเปลี่ยนวิธีดีดบ้างเราก็นับ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ เราจะนับแบบและนะ อ่าหนึ่งนับดีดลงนี่นับหนึ่งดีขึ้นนี่และ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ถ้านับง่ายๆก็คือ ลงขึ้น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 ลงตอนนี้มันยังไม่เป็นเพลงหรอกแค่ฝึกให้มัน มันการดีดเรา เราประสานกันแค่นั้นเองให้มันคล่องตัวนะการดีดเป็นจังหวะเนาะแต่ว่าเราแรกเราเราก็แค่นับหนึ่งถึงสี่ก่อน หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ สำหรับมือใหม่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ